ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ก็เจอกันเป็นก็เรียกว่าครั้งแรกเลยนะครับ ตั้งแต่หยุดงานหลังสงกรานต์มาเนี่ย ก็ไปได้ทรงผมใหม่มา <laughs> จากผมที่มันมีน้อยอยู่แล้วไปเจอช่างใหม่นี่ยิ่งตัดไถเอาไถเอาน้อยกว่าเดิมอีกทีนี้ ก็ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเนี่ยพี่ต่ายสังเกตดูยังไม่มีรถลงมาเลยนะ จะมีลงคันเดียวลูกค้าที่อยู่อำเภอคูเมืองนั่นเองก็เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจนะครับ ด้านหลังว่ามีรถรุ่นไหนบ้าง แล้วก็ทีนี้ เลือกรถมาโชว์สักหนึ่งคันนะครับ ด้านหน้าเพราะด้านหน้าจะว่างมากๆเลย ด้านหน้ารถที่จอดโชว์อยู่แล้วมันก็จะเป็นเจ้าตัว cab4 Highlander 1.9 เกรด Z นะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะ เพราะว่าตัวล้อเนี่ยจะได้ล้อแม็ก 18 นิ้วเลย แล้วก็ยาง Bridgestone 265 60 18 ใบปัดน้ำฝน built-in ตัวนี้นะครับ เรายกก้านปัดไว้แล้ว วิธีการยกก้านปัดก็ง่ายๆมากนะครับ เราปิดเครื่องแล้วก็ดันเจ้าตัวก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเข้าหาพวงมาลัยมันก็จะยกขึ้นแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED รุ่นนี้ พี่ต่ายเอามาโชว์นะครับ ก็จะเป็นสีขาวแล้วอีกคันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจด้านหลังก่อน ว่ามันมีสีอะไรบ้าง แล้วก็ วันนี้นะครับ ทางทีมงานของบุรีรัมย์นอกเมืองเนี่ย ก็จะมีส่งมอบกัน 1 คัน ก็จะเป็นคันนี้เลยเนี่ย เป็นเจ้าตัว cab4 1.9 เกรด S เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตอนแรกเจ้าคันนี้แหละได้มาจอด ด้านหน้าเป็นสง่าเลย แต่ว่าลูกค้าจะมารับแล้ว 738,000 รวมสีเทาแรมโบนะครับ ได้ไฟหน้าแบบ มันเป็น multi-reflector สิ หรือว่าไฟตาเพชรนะครับ มือจับตัวนี้จะเป็นสีดำนะ แล้วก็ได้ล้อกระทะขนาด 15 นิ้วเลย สีที่มีให้เลือกนะครับ ก็จะมีสีขาว สีบรอนซ์ สีเทาแบบที่เราเห็นนี่แหละ โอ้หล่อมากๆนะคันนี้ ตั้งแต่หลังสงกรานต์นะครับ รถที่มาลงเนี่ยก็จะเป็น คันนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวเกรด L นะ แต่ก่อนมันชื่อ LDA แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ L อย่างเดียวนะครับ พอเป็น MY 24ได้ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็ก 16 นิ้วนั่นเอง แล้วก็ไฟหน้าเป็น ตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟ daylight นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเนี่ยจัดอยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดเลย กระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าสีบรอนซ์เงินตัดกับสีเทานะ แล้วก็มีสีดำตัดอีกรอบหนึ่งที่เห็นนะครับ ถ้าใครอยากได้เกียร์อัตโนมัติเนี่ย ที่เราถ่ายเมื่อกี้ก็จะเป็นตัว S สีเทาแลมโบใช่ไหมมีเกียร์อัตโนมัตินะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่มีเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ถือว่าท็อปที่สุดแล้วแหละนะครับ ที่จะมีเกียร์อัตโนมัติในตัวเตี้ย นั่นก็คือเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับ 849,000 บาทนะ เพิ่งมาลงเลย สังเกตได้จากตรงไหนนะครับ เพิ่งมาลงเพราะว่า หนึ่งแหละ พี่ต่ายก็เดินสำรวจทุกวันนะครับ จะเดินสำรวจตลอดเลยทุกวัน ว่ามีรถรุ่นไหนของลูกค้าท่านใดมาบ้างนะครับ แต่ไม่เจอเจ้าคันนี้ แล้วก็ตัวแผ่น Eco Sticker เห็นตรงนี้ไหมเนี่ย ก็ยังอยู่นะครับก็แสดงว่ารถเพิ่งลงแต่เอ๊ะมายังไงมาคันเดียว แปลกนะครับ 849,000 บาทเดี๋ยวลูกค้านะครับก็จะ รับน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับตอนนี้กลุ่มลูกค้าเกษตรกรไร่อ้อยนะครับก็จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่ม10,000นะครับแล้วก็กลุ่มราชการก็ สำหรับ กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะครับก็จะได้เพิ่มอีก10,000เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ก็ลูกค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองเป็นเกียร์ออโต้นะครับ800,000 ไม่ใช่ 800,000 ขอโทษที 974,000 บาทนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปโชว์ดีกว่าเจ้าตัว Mu X นะครับ เดี๋ยวไปฉีดน้ำเช็ดๆนิดหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นโชว์กันนะครับคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Mu X เกรด Active ราคา 1,174,000 บาทนะครับมี2สีนะคันนี้ก็จะมีสีบรอนซ์กับสีขาวนั่นเอง แต่ก่อนมีสีบรอนซ์อย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้มีสีขาวแล้วยางดันลอปนะครับแล้วก็แม็ก17 นิ้วรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมดิสเบรกหน้าหลังดิสเบรก4ล้อเลยนะแล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้าด้วยโอ้ไม่ธรรมดานะ เป็นคอยสปริงทั้งหมดเลยช่วงล่างนะครับ ฐานล้อยาวนะครับช่วงล่างกว้างทำให้เจ้าคันนี้มีการยึดเกาะแล้วก็ทรงตัวที่ดีพอเราไปดูภายในเขาจริงเนี่ยโอ้บอกเลยนั่งกว้างนั่งสบายตอนที่3ก็นั่งสบายเหมือนกันนะ ปกติตอนที่3เนี่ย จะเหมาะสำหรับเด็กๆคนตัวไม่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาพี่ต่ายไปประชุมใช่ไหมครับไปไกลๆไปกรุงเทพอย่างเงี้ยถ้าไปกัน7คนก็เอามิวไปก็นั่งได้ครบเลยก็เซลล์ก็บางคนก็ตัวไม่เล็กนะ <laughs> ตัวไม่เล็กแต่อย่างอื่นอาจจะเล็กก็ได้ <laughs> โอ้เป็นตัวอ๋อเป็นตัว Z โอ้มาแล้วมาแล้วคันโน้นลูกค้าก็จองไว้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Cab4 Highlander 1โอ้ มันไม่ใช่มาลงแค่ คันตัว L Auto คันเดียวเนี่ยคันนี้ก็เพิ่งมาสังเกตดูไหมแผ่น Eco อ่ะยังไม่ได้เอาออกเลยแสดงว่ามา3คัน คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเกรด Z นั่นเอง 939,000 บาทนะลูกค้าบอกออกไป5ปีที่แล้วราคา 882,000 ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วครับก็อยู่ 932,000 นั่นเองถ้าเป็นสีบรอนซ์สีเทาสีดำ เพิ่มอีก 50,000 นะครับจาก5ปีที่แล้วเพิ่มปีละ 10,000 ไปถัวเฉลี่ย คันนี้ 872,000 นะครับเป็นตัว Cab4 Highlander 1.9 เกรด L มีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้และก็เกียร์ธรรมดานะสำหรับรุ่นนี้ เครื่องนะครับปัจจุบันยังเป็นตัวยูโร 4 อยู่นะยูโร 5 ยังไม่มีแต่ว่าถ้ายูโร 5 มาเนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูว่า มันแตกต่างจากยูโร 4 ตัวไหน มันต่างจากยูโร 4 ตรงไหน สีเทาโอ้โหลูกค้านะครับเมื่อวานลูกค้านะครับจากสารคามจอง เจ้าตัว L นี่แหละนะครับ จองสีเทาถ้าเป็นสีเทานี่ได้คันนี้เลยนะแต่ว่าเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนเป็นสีดำก็เปลี่ยนได้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ คันนี้ลูกค้าจากเสิงสางนะครับก็ลูกสาวที่อยู่เกาหลีก็ออกให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเดี๋ยวน่าจะ รับรถอยู่ประมาณช่วง ต้นเดือนนะครับต้นเดือนพฤษภา แต่ลองขอลูกค้าดูหน่อยนะครับว่าโอ้ ขออนุญาตจ่ายเงินก่อนได้ไหม <laughs> มีขอด้วยอยากได้ยอดเดือนนี้ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดือนหน้าก็ถือว่าได้ยอดเหมือนกัน 865,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว L สีบรอนซ์คันนี้แล้วก็นู่น Elegant คันนี้นะครับลูกค้าอยู่อำเภอโนนดินแดงนะครับขายก๋วยเตี๋ยว ออกเจ้าตัวบิวที่เห็นเนี่ยมันเป็นเจ้าตัวแฟนทอมไม่ใช่ตัวแฟนทอมมันเป็นเจ้าตัว Elegant นะครับแต่ว่าเขาติดตั้งตัว Max Phantom เข้าไปมันก็เลยดูว่าเฮ้ยมันเหมือนตัวแฟนทอมมีการแรปหลังคาด้วยนะเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดู แล้วก็ไม่มีอะไรละ ค่อนข้างจะโล่งนิดนึง อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษ บอกได้นะ แล้วถ่ายให้ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย3ชั้นเป็น LED นะครับไฟเบรกอยู่บนสุดไฟเบรกอยู่ตรงนี้ เป็นสภาพเดิมๆที่ยังไม่ได้ใส่กระบะยังไม่ได้แต่งแต่ว่าทีนี้เวลาเอามาแต่งเราก็แต่งให้ลูกค้าหมดเลยนะ พวกกระบะ liner พวกฟิล์มพวกกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ตัว S 657,000 คันนี้มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัว Mu X ไปฉีดน้ำกันดีกว่า